กราบสวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้กับพ่อคือเก้าช่องลิสาอุบลค่ะ
สาวอุบลคนโกหากินแต่น้ำคุณหนู
มีเอฟซีจากออสเตรเลียมาว่าตำบักฮุ่งให้เบิ่งแน่ลิสาอุบลว่าสันเออ เดี๋ยวอยากให้ตำมันบักฮุ่งเด้อพี่น้องนี่ตำบักฮุ่ง ตำส้มตำใส่หอยเชอรี่นี่ครับพี่น้องหอยเชอรี่เห็นปะ หอยเชอรี่ ใส่มะกอกหวานมะกอกหวานครับพี่น้องอันนี้มะกอกหวานเป็นหน่วยเนี่ยพี่น้องเด้อหน่วยยาวๆนั่นเนี่ยคือมะกอกหวานนุ่มกลมแบบมะกอกฝาดเออ ใส่มะขามเปียกพร้อม มะพริกกับมะพริกสวนบ้านเฮาพี่น้องนี่ น้ำตาลนิดนึง แล้วก็อีปูน่าจ้ะพี่น้อง ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปีอีปีอีปีเกือบตาย มาสออีปีอีปีแหน่อาย ปูหนีบอีปีเพิ่นมา นี่ ปูหนีบอีปีถ้าต้องเป็นตัวสีแหล่ๆได้พี่น้องที่แซ่บ สีขาวว่าแซ่บดอกบ่แม่นดอกเกี่ยวกับคนดอง จ้ะพี่น้อง เห็นไหมตัวเมียสีสวยด้วย มา เริ่มกันเลยบ่ได้ทายไก่ได้ทายประมาณซ้ำนี่พี่น้องเด้อ <laughs> ผู้สาวจากออสเตรเลียว่าตำบักฮุงเด้อตอนแรกว่าสั่นตามให้หนูเบิ้งแน่ว่าสั่น ตำบักฮุงก่อน กระเทียมลงไป พริกลงไปจ้า อืม ตลอดปะล่ะ ตามข้างล่างก็ได้ค่ะเพราะเราตามข้างล่าง อย่ามันรู้ มันนี่สวยพิเศษเพราะว่ามันนี่มันเป็นวันวาเลนไทน์เด้อพี่น้องเด้อ happy วันวาเลนไทน์เด้อมันเนี่ย เอาเดี๋ยวซ้ำเอาซ้ำนี่น้องซ้ำพอหยาบหยาบนี่ละ อืม ซ้ำซ้ำนี้ วันนี้มาตีมดอกกุหลาบสีเขียวกับสีส้มด้วยมันเนี่ย ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปน้ำตาลที่ดองจะแสบน้ำตาลอื่นบ่แสบค่ะต้นน้ำตาลปี๊บนะคะอืม ทำง่ายก่อน ค่ะ แป้งนัวเทลงค่ะ เสียกสิบบาท อืมก็ ปลาแดกค่ะ พอ เอาน้ำปลาหมดแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้ต้นน้ำปลา ก็อะไรคะ มะกอก มะกอกบีบแล้วเลยเนาะบีบสลดนี่ เห็นป่ะ มะกอกมะกอกหวาน <laughs> ว่ามะกอกส้มมะกอกหวานจ้า ตอนบักหุ่งกับซับโคโลเคเลนะพี่น้องตอนบักหุ่งซับโคโลเคเลนะนี่พี่น้องเด้อ เอานั่งเด้อมันนะพี่น้องจะไปเอากันไหนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วจ้านั่งลืมบักเลน นางลืมบักเล่นค่ะ บักเล่นหรือบักเขือเทศค่ะ นบแน่น้อง บักเขือสิเทศให้ฟังนบแม่ <laughs> อืมบักเขือเทศ ปาดกระเทียมลงไป อืม นี่ มะนาวบีบลง หาบนปาดยากยากพี่น้อง เปลือกโอ้ยพอหอดบ่ถือกันนี่ซ้ำ ก็เนี่ยค่ะ เอานี้ลงไปค่ะ ตำบักหุ่งแบบแซ่บกันว่า โซคอนหลีว่าเออ ตามด้วย พี่น้องมันมันเด้พี่น้องแม่เนี่ย มันมัน บ่กินดอกตัวผู้ คนยังกินตัวผู้ กำปูกินแต่ตัวแม่เออโอ้กำปูจะก็มันทำไง กำปูมันมัน อีกตัวหนึ่งบ่ กระปูมันมัน บอกให้ใส่บาตรทุดท้ายนะพี่น้องเนาะ บอกให้ใส่บาตรทุดท้ายเอา สิค่ะ <laughs> อุ้ยคือหอมห่วยๆออกมาแล้วพี่น้องกินหอมห่วยห่วยออกมาแล้วจ้า ว้ายเกือบลืมพี่น้องเกือบลืมใส่บะขามเปียกค่ะบะขามเปียกจ้า น้ำมะขามเปียกนะคะมือล่างล่ะจ้ะพี่น้อง จวกไปเลยค่ะ อ้าวยั่วค่ะ ตลมลงเดี๋ยวเด็กเขาได้กินหมดเนาะ สีสัน เป็นแต่แซ่บแต่แซ่บ เพิ่นว่าบ่ให้ตำมันให้มันสลบเด้อพี่น้องเด้อมันสิบ่แซ่บเพิ่นว่า ให้ตำบ่โคโลเคเลเพิ่นว่าซั่นเด้ ตำบ่โคโลเคเลนี่ล่ะ โง่สิบ่เห็น อุ้ยแซ่บ แซ่บเจย แซ่บเจย น่าเอาหน่อยนึง เอาที่เมื่อเปียงเลยบักหน้า เอา โอ้หอยลืมใส่บักหอยจ้ะพี่น้อง มาร้อยนะคะมาร้อย เอาที่ยินน้ำออกก่อนค่ะ อ๋อ นี่ครับบักหอยเห็นบ่หอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง ตำใส่หอยเชอรี่ด้วยค่ะมันนี้ ปลาตัวใหญ่หรือมากินได้ บ่เหลืออืมมีสาวบนบ่เหลือ กินได้หมดจ้ามือก็สั่นเนาะ กินได้หมดจ้าว่าซั่น โอ้ย กินหอมห่วยๆเลย แล้วละจ้าแล้วละจ้า บ่ซีมค่ะรุ่นนี้บ่ซีมซีมยังก็น้อยก็ได้เนาะ อืม แซ่บ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้วจ้า มาเด้อใครสิมากินน้ำเมียสาอุบลเด้อมาเด้อมากินเด้อ สิพากินเด้อบาท สิพากินสิพายาวเด้อบาทนี่พี่น้องได้มุมเบิ่งไกลๆก่อน เห็นว่าพี่น้องมันจะแซ่บป่ะเนี่ย นี่นะครับพี่น้องตำบักฮุ่งเลี้ยงสาวอุบลพี่น้อง ปลาเหี่ยล่ะตำใส่บักหอยใส่กำปูจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมากินน้ำเลี้ยงสาวอุบลค่ะมาเด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ะเออจ้า นี่ เท่บึ้มเลย โอ้ ตรงเพชรตอนยังไงพี่น้องบักฮุ่งมันได้มันจะแสบ นั่นสิว่าเป็นสลบสไลด์อืม แซ่บๆน้ำกันค่ะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
โอ้ยจะเป็นตาแซ่บเลยจ้ะ
แซ่บอยู่แต่แซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บแต่คนเดียวเนาะ
<laughs> เดี๋ยวยังกินแรงเนาะ
ช่วยโยมมาแซ่บด้วย
ค่าเล่นเกม หัวค่าเล่นเกม
โยมลูก มันไปแซ่บ กับผู้สาวบ่
แล้วเด้อผัวเด้อ เอิ่นผัวก่อนได้ว่าบ่เอิ่นอีกละ โอ้ วันนี้ว่ามีบักทั่วไล่จ้ะพี่น้องบักทั่วไล่ไม่มีนะคะ มาทั่วไล่ไม่มีนะคะวันนี้ พยากมาเด้อ บางแค <laughs> บางแคทอยจิต มาหยุมหยุมหยุมขนมจีนก็มีด้วยพี่น้อง บักฮู้เขาก็ซื้อมาเด้อนอกเพิ่นนั่นว่าสิโอนเงินให้เพิ่นโอนดอกเอ่ยมีอยู่ว่าซั่น เฮ็ดคลิปยาวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอัน หุ่นหุ่นกินหางหน้า <laughs> สมมุติให้เทแบบนี้พี่น้องเฮ็ดเป็นกระจาดแบบนี้ล่ะเหลี่ยมๆไม่ใช่แบบกลมหรอเด้ สิบห้าบาทก็พอกินเนาะ เห็นบ่ มาเด้อพี่น้องมากินนะอย่าบอกอย่าบอกหลาย ยายห่าง อย่าไปเอาพัก กันกับผู้ซ่าจ้ะ อย่าเข้าว่าให้ เป็นหลักกินเขาจุดสิเมิดล่ะ อืม อืมมองหอยใหญ่ เกือบเนี่ย หอยใหญ่ อืม ผักสลัด แซ่บ ผักอันนี้เข้ากันพี่น้อง ผักชีลาวเข้ากัน ผัวเอ้ยแหล่งแกแล้วมาเล่นมาเด้อผัวเด้อ แซ่บแซ่บ อือ เยี่ยม ผักอันนี้เข้ากันเลยพี่น้อง ผักกาด ผักซีลาหวานเท่านี้บักกอกอันเมิดแล้วพี่น้องนวดชุดท้ายบักกอกหวาน ตำนี่ออกรสชาติมันหวานดิพี่น้อง ไม่ได้ออกสมแห้งนะมันกดมันกดต้นต้นมันสิ ออกฝาดแบบ แบบ สมฝาด โอ๊ย ออกสมหวาน มันน่วยมันพี่น้องมันยาวแบบนี้ ออกสมหวาน เปรี้ยวหวานเหรอเอ่ย แซ่บแซ่บ แซ่บ โอ้ย บ่หอยดีว่าหยาบพี่น้อง คือว่าสิหยาบติ โอ้ย มีเม็ดพร้อม เบิ่งหน่วยบักหอย ว้าว หน่วยบักหอยพี่น้องเอ้ย หอยย่าง ตำให้เบิ้งพร้อม กินให้เบิ้งพร้อมเด้อน้องพ่อลีมาเนี่ย <laughs> แต่ก่อนมีหมู่อยู่ผู้หนึงอยู่คนว่า บ่เฮ็ดแกงอันไก่ใส่น้ำมันสมให้เบิ่งแหน่ เขาจะบอกว่าไก่บ้านแพง อืม ไก่บ้านแพงจ้า อืมบักหอย โคตรพ่อโคตรแม่บักหอย อืมกินกรอบค่ะ อืม สมเข้ากันได้ขนาด โอ้ เข้ม น่าจะว่าเข้ม หุ่งกับกรอบกรอบ อืม สมัยสูงบ้านเฮากินยังต้องระวังเนาะพี่น้องเนาะ ปูไข่มุนหมดพี่น้อง แซ่บ ถ้าอันนี้แห้งแซ่บ เผ็ดอยู่เด้อว่าบ่เผ็ด อืม มันมีสายเดียวพี่น้อง กินผู้เดียว ผัวประมาณน้ำ สิบสี่กุมภา <laughs> เข้มเลย ปูปูเนี่ย บักฮุ่งกรอบกรอบพี่น้อง ฟังเสียงเด้อ กรอบวะ อืม มาไว้พี่น้อง มาให้ผัวข่อย ไม่อยากบอกหอย เอาล่ะพี่น้อง ไปที่มาเพชรพี่น้องคะ ให้เขาเบิ้งคลิปนี้แล้ว ขอให้มีความสุข ไปจีบให้ขอให้ผู้นั้นมาก <laughs> ขอให้ ทุกคนสมหวังในวันวันวันเดินทางพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ พอกันไม่คลิปหน้าพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ลินสาวบนพี่น้องเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี เก้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศน่าจะพี่น้องพอไม่คลิปหน้าจ้าสบายดี บ๊ายบาย